สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยค่ะสำหรับสุพรรณบุรีนะคะเผาอ้อยเย้ยกว่า 1,000 ไร่มาตรการห้ามเผาของรัฐบาลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังค่ะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุไฟไหม้ไร่อ้อยนะคะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอด่านช้างนะคะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากอบต.หนองมะค่าโมงนะคะ และก็นักดับเพลิงจากเทศบาลหนองกระทุ่มนะคะ ได้เข้า ควบคุมฉีดน้ำไฟไม่ให้ลุกลามไปยังพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ แต่เนื่องจากมีพื้นที่จำนวนมากนะคะ มากกว่า 100 ไร่นะคะทำให้การดับเพลิงเป็นไปด้วยความยากลำบากใช้เวลานานเกือบ 6 ชั่วโมง จึงจะควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะ ซึ่งก็ล่าสุดช่วงบ่ายนะคะ เกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ นายกเทศมนตรีนะคะ ก็ได้ พร้อมรถน้ำนะคะ และก็รถน้ำจากโรงงานน้ำตาลมิตรผลด้วยเข้าช่วยดับกัน ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ สามารถดับไฟที่กำลังลุกไหม้เอาไว้ได้ สอบถามเจ้าของไร่อ้อยนะคะ ที่ถูกไฟไหม้เปิดเผยว่าตนทำไร่อ้อยส่งงานทั้งหมดรวมของ ลูกไร่ด้วยประมาณ 700 กว่าไร่นะคะ ก่อนหน้านี้ช่วงต้นปีได้เกิดไฟไหม้ไร่อ้อยเสียหายนับ 1,000 ไร่ด้วยฝีมือคนเผาค่ะ ซึ่งเผาอยู่จุดเดียวแต่ลามไปไหม้หมดเลยนะคะ ทั้งไร่อ้อยที่อยู่ติดกันด้วยค่ะ หลังจากที่รัฐบาลประกาศห้ามเผาก็ยังมีคนลักลอบเผาแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายลักษณะการจุดของมือเผานะคะ จะจุดหลายๆที่เพื่อให้ไฟลามได้อย่างรวดเร็ว ไม่ให้เราดับได้ทันนะคะ ส่วนสาเหตุที่เกษตรกรส่วนใหญ่ในพื้นที่ต้องเผาก็เพราะว่าพื้นที่ไร่เป็นหินรถตัดนะคะ เข้าไม่ได้ ชาวไร่อ้อยก็อยากระบายอ้อยออกให้ไว ส่วนของตนไม่มีปัญหาเพราะว่าถ้าแปลงไหนรถตัดไม่ได้ก็ใช้คนตัด ส่วนไร่อ้อยของตนถูกเผาวันนี้นะคะ ประมาณ 50 ไร่ก็ไม่ได้โทษใคร เพราะว่าไฟได้ไหม้มาจากไร่คนอื่นค่ะ